สวัสดีครับ ผมธีรวัตรอยู่มะเริงนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย แล้วก็แนวความคิดเกี่ยวกับธุรกิจ network นะครับว่าทำไมวันนี้ตัวผมเองเป็นเด็กคนหนึ่ง เรียกว่ายังเด็กเพราะว่ายังอายุแค่23อยู่เนาะทำไมถึงเข้ามาอยู่ในระบบ marketing หรือว่าในระบบเครือข่ายเนี่ยเหตุผลหนึ่งเลยคือตัวผมเนี่ยโดนมากับตัวเองเลย คือผมเนี่ยงานประจำของผมเมื่อก่อนผมทำงานประจำแต่ตอนนี้ก็ทำงานประจำอยู่ด้วยแล้วก็วิ่งมาธุรกิจเครือข่ายด้วยแล้วก็อยู่ใน network นะฮะก็คือ ผมเนี่ยเป็นพ่อค้าขายผัดหมี่เนาะแล้วก็ขายพวกข้าวกล่องเมื่อก่อนผมก็เดินขายครับเดินขายทุกวันเลยก็ได้เงินครับก็ได้เงินเราก็ภูมิใจตรงนั้นว่าเราอายุอย่างเงี้ยเราสามารถหาเงินได้แล้วมีเงินใช้แล้วแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เองครับเกิดสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับผม มาทั้งชีวิตเลยว่า สิ่งที่ผม ปฏิเสธเนี่ยพยายามปฏิเสธมันเนี่ยก็คือ network เนี่ยเมื่อก่อนผมพยายามปฏิเสธมันว่ามันไม่ดีหรอกมันทำไม่ได้หรอก แล้วก็ผมก็ไม่อยากทำมันแต่วันนี้ผมต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนผมได้ประสบปัญหากับตัวเองก็คือ ผมไม่สบายป่วยหนัก นอนโซมอยู่ที่บ้านและตอนนี้คือที่บ้านผมเนี่ยมีสถานภาพการเงินที่ไม่ค่อยจะดีนักฮะ ผมเป็นตัวยืนของครอบครัวเลย นะฮะ เพราะผมไม่ขยับเท่ากับว่าครอบครัวผมทั้งครอบครัวเนี่ยมีแม่มียายมีผม นะแล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่ง ก็จะไม่มีเงินใช้แล้วก็ผมก็ต้องออกไปตลอดแต่วันหนึ่งที่ผมป่วยก็คือเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ย ผมป่วยผมนอนโซมอยู่ที่บ้าน ผมมานั่งเช็คดูอีกทีเงินในกระป๋องที่หามาได้หมดไปกับค่าอะไรครับ1ถ้าผมไม่ออกแน่นอนครับค่าไฟเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 1,300 แน่นอน2ค่าอาหารวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า200 บาทผมหาเงินได้วันหนึ่งวัน500 บาทถามมาเยอะไหม เยอะครับ ในเวลาที่ผมทำงานคือทำงานวันละ5ชั่วโมง ตั้งแต่เริ่มกระบวนการทำอาหารจนถึงขายอาหารวันละ5ชั่วโมงถือว่าเยอะเฉลี่ยก็ชั่วโมงละ100หลังจากนั้นพอผมป่วยเงินในกระป๋องเมื่อกี้ต่อจากเมื่อกี้คือเงินลดลง แล้วอะไรล่ะครับที่จะตอบสนองผมเมื่อเวลาที่ผม ที่มันเหนื่อยแล้วมันป่วยอย่างเงี้ยมันหาเงินไม่ได้ ทุกคนในบ้านก็ต้องหยุดกันหมด แล้วใครล่ะครับจะวิ่งหาเงินให้ก็ไม่มี แต่วันหนึ่งที่ผมได้โอกาสมาสัมผัสกับธุรกิจ network เนี่ย มันทำให้ผมรู้เลยว่า อ๋อ ในวันที่เรานอนป่วยอยู่แต่ยังมีเงินเนี่ยเข้ามาหาเราได้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ฉันสบายใจนะฉันยังมีเงินอยู่นะ ธุรกิจ network ให้สิ่งนี้กับผมได้ครับคือตัวหยุด นะฮะแต่เงินยังไหลเข้ามาได้นี่คือสิ่งที่ดีสำหรับธุรกิจ network ที่ผมบอกเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยใครไม่ทำ network ท่านจะประสบปัญหาหนี้แน่นอนครับหนึ่งเลยนี่ก็ยังไม่สบายอยู่นะครับว่าตอนนี้ฟิตแล้วนะฮะคือ คุณจะไม่สามารถเกษียณตัวเองได้ 2 สิ่งที่เสียไปคือเวลากับสุขภาพ นะฮะ 3 เมื่อไหร่ที่คุณหยุดเงินคุณจะหยุดแน่นอน คุณไม่สามารถที่จะมีเงินไหลเข้ามาได้ คุณต้อง active ตลอดเวลา คุณต้องทำงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมขอจบแค่ตรงนี้ว่าวันนี้นะครับทำเลยครับธุรกิจเครือข่ายไม่มีอะไรที่น่ากลัวครับเป็นธุรกิจที่ง่ายมากๆ แต่คนทั่วไปจะมองว่ายาก ผมก็เคยมองว่ามันยากมันยากมากๆ แต่ตอนนี้ผมมองว่าผมต้องทำแล้ว เพราะว่าถ้าผมหยุดเมื่อไหร่ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่มอบโอกาส มอบความสำเร็จมอบเงิน แล้วก็สุขภาพให้ผมได้ครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ